ช่วงนี้มีคนพูดถึงบ่อยๆว่า เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์นั้นฉลาดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วบางทีมันก็มาสอดแนมเรานะแอบสอดรู้สอดเห็นว่าเราทำอะไรคิดอะไรบางทีมันเด้งปึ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 ้งออกมาวันนี้ผมมาเฉลยกันว่าเพราะอะไรปัญญาประดิษฐ์ถึงมาแทรกแซงความเป็นส่วนตัวของเรามากนักครับ มีคนเล่าเรื่องขำๆว่าเปิดมือถือทิ้งไว้ข้างๆแล้วคุยกับเพื่อนเรื่องอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อปิดมือถือไปทำอย่างอื่นกลับมาค่ายบ้านดำก็เจอแต่คลิปวิธีทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อส่งมาสูตรเด็ดต่างๆเต็มไปหมดเลยไม่ต้องสงสัยเลยว่า เอ ไอ มันฟังเราอยู่อีกรายก็เล่าให้ฟังว่าบ่นกับแมวว่าอยากได้ชุดใหม่พรุ่งนี้เปิดแอปบ้านฟ้าขึ้นฟีดโฆษณาเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลยสงสัยว่าแมวฉันเนี่ยมันไปเป็น spy เอ ไอ ตั้งแต่เมื่อไหร่เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นขำๆแต่ก็แอบหลอนนิดๆว่าข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยมันรั่วไหลไปถึง เอ ไอ ได้ง่ายดายขนาดนั้นเลยเหรอบางคนก็แซวว่าต่อไปนี้จะคุยเรื่องสำคัญก็ต้องกระซิบหรือไม่ก็ต้องไปคุยกันในป่าช้านู่นเลยทีเดียวเป็นยังไงบ้างครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่สะท้อนให้เห็นถึงเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากแค่ไหนจนบางทีก็อดคิดไม่ได้ว่ามันฉลาดเกินไปจริงๆครับวันนี้มีคำตอบมาเฉลยสรุปสั้นๆเลยครับเพื่อนๆเข้าใจง่ายๆไม่ได้มีใครมาดักฟังจากไมค์โดยตรงแต่มันคือความฉลาดของอัลกอริทึมกับข้อมูลพฤติกรรมของตัวเรานั่นเองจริงๆแล้วโอกาสที่มือถือจะเปิดไมค์ดักฟังการพูดคุยทั่วไปของเราตลอดเวลาแล้วเอาไปยิงโฆษณานั้นมีน้อยมากๆครับและมันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายด้วยเป็นเรื่องส่วนตัวอย่างร้ายแรงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือข้อมูลพฤติกรรมการใช้งานออนไลน์ของเราประวัติการ search ค้นหาคุณอาจจะเคยค้นหาเรื่องที่เกี่ยวกับแมวอาหารแมวของเล่นแมวลักษณะของอาหารก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรืออะไรต่างๆและประวัติการเข้าชมเว็บไซต์แอปพลิเคชันคุณอาจจะเคยเข้าไปเว็บไซต์ขายของสัตว์เลี้ยงเว็บไซต์กลุ่มคนรักแมวเว็บไซต์คนชอบทานก๋วยเตี๋ยวรวมถึงข้อมูลประชากรสถานที่โฆษณาอาจจะรู้ว่าคุณอยู่ในพื้นที่ที่มีความต้องการโฆษณาแบบนั้นอยู่หรือเปล่าเมื่อคุณเพิ่งนึกหรือพูดถึงเรื่องของแมวแล้วโฆษณาแมวก็ออกมามันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าใช่เลยดักฟังแน่ๆจริงๆโฆษณาเหล่านั้นอาจจะถูกส่งมาให้คุณดูแล้วเพราะอัลกอริทึมทีมเขารู้ว่าคุณสนใจเรื่องแมวอยู่หรือสนใจเรื่องอาหารอยู่แต่จังหวะมันประจวบเหมาะทำให้เรารู้สึกแบบนั้นได้อะครับผม จนบางทีเราก็คิดว่า เอ ไอ มันฉลาดมากนะครับเพื่อนๆมีประสบการณ์คล้ายๆกับผมคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับ อันนั้น